ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับผม วันนี้ก็มาขุดมัน อีกแปลงหนึ่งครับผม เป็นพันธุ์มันเกษตรยักษ์ครับผม หัวค่อนข้างใหญ่ ใหญ่มากๆ เสียดายหัวเน่าไปหลายหัวอยู่ครับปีนี้ฝนตกชุกจัดครับ กอหนึ่งนี่ก็ เป็นสิบกิโลขึ้นไปครับผม คือยกยกฟันไม่ไหวครับอันนี้บอกเลยว่ายกหิ้วขึ้นมาเนี่ยมันหิ้วไม่ไหว ครับความใหญ่ความหนักของมันครับผม อันนี้เป็นพันธุ์มันเกษตรยักษ์นะครับผม ก็ผลผลิตดีครับพันธุ์นี้ ผลผลิตดีน้ำหนักดีอันนี้มันสิบเอ็ดเดือนครับ มันสิบเอ็ดเดือนเนี่ยเปอร์เซ็นต์แป้งก็จะอยู่ประมาณสักยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ ครับผม อยู่ในเกณฑ์เนี้ยครับผมได้อยู่ ครับ ก็เลยบอกว่าโอ้โห ปีนี้เนี่ยฝนมันตกชุกบ่อยทำให้มัน หัวเสียก็มีครับ ยกไม่ไหวเลยฮะอันนี้บอกเลยว่ายกยกฟันเนี่ยยกไม่ไหวคือหิ้วมาฟันอ่ะมันหิ้วไม่ไหวครับเพราะว่ามัน ใหญ่มาก นี่อย่างอย่างกอนี้ กอนี้ก็ไม่ต่ำกว่าสามสิบโลเนี่ยกอเดียวเนี่ย ดูดูลุงนิชาวแกแกยกไม่ขึ้นนะครับ แกต้องฟันยัดเลย ยกยกไม่ไหวแล้วดูดูสักสัก อ่าดูลุงนิชาวแล้วกันอ่าดูดูครับผมเออเหอ นะดูแล้วกันครับนี่คือความใหญ่โตของมัน มันใหญ่โตจริงๆบอกเลยว่าหิ้วไม่ไหวอ่ะหิ้วหิ้วฟันอ่ะคือหิ้วไม่ไหว ครับ
หิ้วไม่ได้
ต้อง
อย่างเงี้ยเอาไม่ไหวแล้วเนี่ยไม่ขึ้น
ต้องนั่น นั่นแหละยกมือเดียวเนี่ยมันยกแทบจะไม่ขึ้นเลย
จะดูตาละหัวนี่
นะ ดูในขนาดหัวหักแล้วนะ ครับ ก็เนี่ยแหละมันมันก็ พันธุ์มันใหญ่อย่างเงี้ยแต่จริงๆบางคนก็เวลาทำมันก็อยากจะได้หัวใหญ่ แต่พอมันใหญ่ อย่างเงี้ยพอเจอใหญ่อย่างเงี้ยบางคนก็ไม่อยากได้อีกผมไม่เข้าใจนะว่าตกลงคนต้องการอะไรกันแน่ <laughs> คือเวลามันหัวเล็กอ่ะก็อยากได้มันหัวใหญ่เอาพอเวลาเจอมันหัวใหญ่ๆอย่างนี้ก็บอกว่าโอ้มันใหญ่ไปขุดยากฟันลำบากเออ อันนี้ผมเห็นในคอมเมนต์ก็เลยบอกว่าเอตกลงแล้วชีวิตนี้จะเอาอะไรกันแน่ จะเอามันหัวเล็กหรือมันหัวใหญ่ <laughs> แต่เวลาฟันมันมันก็เหนื่อยจริงๆครับเพราะว่าดูมันความใหญ่แค่จะยกแค่จะคือยกจากร่องนี้มารวมกันร่องนี้ก็โอ้มันก็เป็นความยากลำบากแล้วแต่ว่าด้วยด้วยน้ำหนักของมันด้วยเปอร์เซ็นต์แป้งที่มันดีเนี่ยผมก็เลยมองว่ามันคุ้ม ยังไงก็คุ้มทำน้อยๆก็ยังได้ตังค์ ครับผม
อืม
เพราะว่า อ่าดูเนี่ย นั่นก็สามโลสี่โลแล้วมั้ง
ใช่ ได้เลย
ครับ หัวมันใหญ่จริงๆครับพัน <coughs> พันเกษตรยักษ์ครับผม ก็ อันนี้ไม่ ไม่ถึงสองงานนะตรงนี้บริเวณตรงนี้เนี่ยไปจนถึงอ่าวายที่ที่สุดอยู่ไม่ถึงสองงานนะตอนนี้ ครับผม ก็จะมีเลยไปทางนู้นอีกอีกหน่อยนึงครับผม ครับอันนี้ก็คือเหลือจากคราวที่แล้วนี่แหละที่ไม่ได้ไม่ได้ ตัดไม่หมดเพราะว่าจะเอาพันธุ์ไว้ปลูก ครับผม ก็วันนี้ก็เลย มาตัด เพราะว่าตอนนี้ราคาก็โอ้โห ถือว่าราคาดีมากเลย ช่วงนี้ก็เนี่ยเมื่อเช้าเมื่อวานนี้ไปนั่น ราคาก็สองบาทเจ็ดสิบแล้วไปขายสองบาทเจ็ดสิบแล้วครับมันรวมนะ ถ้าเปอร์เซ็นต์แป้งก็สามบาทกว่าละ สามสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นก็สามบาทกว่าแล้วตอนนี้ ครับก็ท่านใดที่สนใจในต้นพันธุ์ ก็โทรสอบถามมาได้นะครับ ต้นพันธุ์ยังมีอยู่ครับ เป็นพันธุ์มันเกษตรยักษ์ ต้นบอกเลยว่าสวย ต้นใหญ่ ครับ หัวก็ใหญ่ครับ กอนี้น่าจะสามสิบกว่าสามสิบกว่าโลกอนี้กอเดียวครับผมเพราะมันใหญ่จริงๆสามสิบกว่ากิโลอัพ อ่า ก็ <laughs> เป็นเป็นพันธุ์มันที่ต้องบอกเลยว่าคนตัดนี่โอดควร ครับผม ด้วยความใหญ่โตด้วยน้ำหนัก ทำให้ <laughs> คือคนที่รับเหมาน่ะบอกเลยว่าโอดครวญครับผมเพราะว่าความใหญ่โตของเขาครับ แต่ถ้า ผลผลิตแล้วก็บอกเลยว่าสุดยอด สำหรับพันธุ์มันเกษตรยักษ์ครับผม ขวดน้ำพลลิตร หนึ่งจุดห้า บอกเลยว่าเล็กไปครับผมอันนี้บอกเลยว่าเล็ก อ่าเดี๋ยวผมจะให้ดูก็ได้เนี่ย เล็กไปครับผม นี่ นี่ขวดน้ำพลลิตร เนี่ยหัวมัน นะดูครับแต่ละหัว ครับความใหญ่โตนี่ ใหญ่โตจริงๆ ลุงนิชาวแกไม่ใส่เสื้อนะแกบอกใส่เสื้อแล้วรำคาญทำงานไม่ได้ เสียดายปีนี้ก็มีหัว เสียหายไปเยอะอยู่เพราะว่าฝนมันตกชุกครับ อันนี้ผม ปลูกอยู่ในโซนนาครับโซนทางนี้เป็นโซนนา ก็เลย มีความชุ่มของน้ำเยอะกว่าโซนไร่อยู่ครับผม ปุ๋ยที่เราใส่นะครับเป็นฉีดทางใบเอานะครับท่านผู้ชมก็มีบางคนสงสัยว่าเอาแล้วใส่ปุ๋ยอะไร อันนี้ไม่มีรองพื้นไม่มีปุ๋ยระเบิดหัว ครับ ผมบอกอย่างนั้นเลยไม่มีปุ๋ยระเบิดหัวไม่มีปุ๋ยรองพื้นปุ๋ยเม็ดไม่ได้ใส่ครับ จะมีฉีดบ้างก็คือฉีดปุ๋ยเสริมทางใบเอาครับผม ครับ ก็ผมอยากจะแนะนำอย่างนี้นะครับสำหรับท่านที่ที่แต่ส่วนมากคนที่ทำมันก็จะมีวิธีการทำของตนเองอยู่แล้วครับผม แต่ทีเนี้ย ท่านต้องวัดผลผลิตว่าของท่านหนึ่งเป็นที่สายพันธุ์เหมาะกับดินนั้นไหมสองคือยังไงดินมันก็ต้องการการบำรุงนะครับผมดินอ่ะมันก็ต้องการการบำรุงบ้างครับผมอย่างของเรานี่ก็อ่ะตรงนู้นเห็นไหมฮะตรงที่รถจอดอยู่นั่นเราก็ปลูกมันครับผม ครับตอนอายุมันเจ็ดเดือนที่เราตัดขายก็ ก็ต้นก็สูงอยู่แล้วครับสูงท่วมหัวอยู่แล้วเจ็ดเดือนครับผมแต่ผลผลิตตอนนั้นไม่ไม่ขนาดนี้นะครับตอนเจ็ดเดือนอ่ะมันไม่ใหญ่ขนาดนี้ครับผมทีนี้พอเราปลูกตัดต้นมันเสร็จไปแล้วเพราะว่าปลูกมันมาสองรอบแล้วเรารอบนี้ก็เลยทำข้าวโพด เพื่อจะสลับหน้าดินแล้วก็ ปุ๋ยที่เหลือจากข้าวโพดฮะ เดี๋ยว รอบหน้าเราก็จะไถกบตอซังข้าวโพดเสร็จแล้วก็จะหยอดเอ้ยก็จะทำเอ่อ มันต่อ ปุ๋ยที่ตกค้างจากข้าวโพดนั่นแหละมันก็จะกลายเป็นปุ๋ยของมันอีกทีหนึ่งทีนี้รับรองเลยว่ามันหัวยังไงก็ใหญ่ครับผมเพราะว่าเราสลับกันไปกันมา มันสองรอบ ข้าวโพดรอบนึง อย่างเงี้ยครับผม ก็อันนี้ฝากแฟนเพจที่ ต้องการด้วยนะครับผมผมผมอยากจะให้ท่านเอาไปลองดูนะครับผมเพราะว่า ทำไมเราไม่ได้ใส่ปุ๋ยแต่ทำไมผลผลิตเราดีจังบางคนเนี่ยก็ใส่ปุ๋ยแล้วใส่อีกแต่ผลผลิตไม่ดี ครับผม ก็อาจจะเป็นกับสายพันธุ์และก็วิธีการปลูกด้วยของเราเนี่ยระหว่างร่องเนี่ยคือประมาณหนึ่งเมตรห้าสิบครับผม ระหว่างต้นเนี่ยคือหนึ่งเมตร ครับถ้ามีโอกาสอย่างทางไร่เนี่ยโรยปุ๋ยขี้ไก่เพราะว่า ทางนู้นขี้ไก่จะหาง่ายแล้วก็โรยได้ดีครับผมเพราะว่ามีเครื่องโรยมีอะไรเงี้ยมันก็จะไวขึ้นครับผม ส่วนทางไร่นี่เราฉีดเป็น ทางใบอย่างเดียวครับ ผลิตภัณฑ์ที่เราใช้ก็ถือว่า ราคาสมเหตุสมผลครับผมไม่แพงเกินไป ทำให้ผลผลิตมันดีครับผมใช้น้อยแต่ก็ดี ครับ แล้วก็ผลผลิตที่ได้ก็ถือว่าคุ้ม ก็ยังไงฝากแฟนเพจ เอฟ ซี ทุกๆท่านด้วยนะครับผมสำหรับมันเกษตรยักษ์แปลงนี้ครับผม ต้นพันธุ์ก็ผมอยากให้เกษตรกรเอาไปลองดูครับ ไม่ต้องเยอะก็ได้ครับเอาไปลองสักไร่หนึ่งดูก่อน หรือว่าสักสองงานสามงานดูก่อนก็ได้ครับ เพื่อจะวัดผลว่าผลผลิตมันเหมาะสมกับดินของท่านไหม ครับ เพราะว่าแต่ละพื้นที่ดินมันไม่เหมือนกันครับผม ผลผลิตอาจจะต่างกันอยู่ครับ ถ้าสนใจยังไงก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ครับผม สำหรับวันนี้ขอขอบคุณแฟนเพจและก็ เอฟ ซี ทุกๆท่านครับผม โอกาสหน้าจะมาอัปเดตวิดีโอให้ชมกันอยู่เรื่อยๆครับผม ฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับ